อะไรเป็นสาเหตุของสงครามและการทะเลาะวิวาทกันในท่านทั้งหลาย มันมาจากความปรารถนาชั่วของท่านที่ต่อสู้อยู่ภายในตัวพวกท่านไม่ใช่หรือ ท่านทั้งหลายอยากได้แต่ไม่ได้ ท่านก็ฆ่ากัน พวกท่านโลภแต่ไม่ได้ ท่านก็ทะเลาะและทำสงครามกัน ท่านไม่มีเพราะไม่ได้ขอ พวกท่านขอและไม่ได้รับเพราะขอผิด หวังจะเอาไปสนองความปรารถนาชั่วของตนเอง คนไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า ท่านทั้งหลายรู้ว่าการเป็นมิตรกับโลกนั้น คือการเป็นศัตรูกับพระเจ้าไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่ต้องการเป็นมิตรกับโลก ก็ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้า ท่านคิดว่าเป็นสิ่งไร้สาระหรือ ที่พระคัมภีร์กล่าวว่า พระวิญญาณที่พระเจ้าให้สถิตกับเรานั้น ทรงหวงแหนอย่างยิ่ง แต่พระองค์ก็ประทานพระคุณมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่า พระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้า จงต่อสู้กับมาร แล้วมันจะหนีท่านไป พวกท่านจงเข้าใกล้พระเจ้า แล้วพระองค์จะเสด็จเข้ามาใกล้ท่าน พวกคนบาปเอ๋ย จงชำระมือให้สะอาด คนสองใจ จงชำระใจให้บริสุทธิ์ จงเป็นทุกข์โศกเศร้าและร้องไห้ ให้เสียงหัวเราะของพวกท่านกลายเป็นความโศกเศร้า และความชื่นชมยินดีกลายเป็นความเศร้าสลด พวกท่านจงถ่อมใจลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วพระองค์จะทรงยกชูท่าน การตัดสินพี่น้องของตน พี่น้องเอ๋ย อย่ากล่าวร้ายกันและกัน คนที่กล่าวร้ายพี่น้อง หรือตัดสินพี่น้องของตน ก็กล่าวร้ายธรรมบัญญัติ และตัดสินธรรมบัญญัติ ถ้าท่านตัดสินธรรมบัญญัติ ท่านก็ไม่ใช่ผู้ประพฤติตามธรรมบัญญัติ แต่เป็นผู้ตัดสิน ผู้ที่ตั้งธรรมบัญญัติ และผู้ที่ตัดสินมีแต่เพียงองค์เดียว ผู้ทรงสามารถช่วยให้รอดหรือทำลายก็ได้ แต่ท่านเป็นใครถึงได้ตัดสินเพื่อนบ้านของท่าน
พระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ ยากอบบทที่4ข้อที่1ถึง12นะครับ พระคำเมื่อวันนี้ก็พูดถึง ผลของปัญญาที่มาจากเบื้อง เบื้องบนนะครับ ส่วนพระคัมภีร์วันนี้พูดถึงผลของปัญญาที่มาจากโลกนี้นะครับ ข้อที่1ถึง2นะครับก็อะไรเป็นสาเหตุของสงครามและการทะเลาะวิวาทกันในท่านทั้งหลายมันมาจากความปรารถนาชั่วของท่านที่ต่อสู้อยู่ภายในตัวพวกท่านไม่ใช่เหรอท่านทั้งหลายก็อยากได้แต่ไม่ได้ท่านก็ฆ่ากันพวกท่านโลภแต่ไม่ได้ท่านก็ทะเลาะและทำสงครามกันท่านไม่มีเพราะไม่ได้ขอครับ ผู้เขียนยากอบเริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่า สงครามกับการทะเลาะวิวาทกันมาจากไหนนะครับตรัสว่า สาเหตุที่ทำให้มีสงครามกับการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นคือความปรารถนาชั่ว ความปรารถนาชั่วทำให้มีการทะเลาะวิวาทกัน และมีการฆ่ากันและมีความโลภเกิดขึ้นด้วย นี่เป็นผลของปัญญาที่มาจากโลกนี้ ความปรารถนาของมนุษย์ ไม่มีจุดจบ แต่มีการขยายมากขึ้น จนถึงที่จะฆ่ากันได้ ทั้งนั้นก็ผู้เชื่อเป็นอย่างไร ถูกเขียนว่า ท่านไม่มีเพราะ ไม่ได้ขอ ผู้เชื่อ ขอ สิ่งที่ตัวเองปรารถนาที่จะได้โดยการอธิษฐาน พระเจ้าไม่ได้ ประทานกับเราเพราะว่าเราไม่ได้ขอ แต่ไม่ใช่แม้ว่าเราอธิษฐานแต่ไม่สามารถได้รับ ข้อที่3นะครับ ข้อที่3ก็บอกว่า พวกท่านขอและไม่ได้รับเพราะขอผิดหวังจะเอาไปสนองความปรารถนาชั่วของตนเองนะครับ ไม่ว่าอธิษฐานแล้วแต่ไม่ได้รับเพราะมีความโลภเต็มแล้ว ดังนั้นแม้ว่าคนที่มีความโลภ กับความปรารถนาชั่วเยอะ พยายามจะอธิษฐานแต่ไม่สามารถอธิษฐานอย่างถูกต้องได้ เมื่อตัวเองมีความโลภเยอะ แม้ว่า อยากจะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้า แต่ไม่สามารถตระหนักได้ เมื่อเราตั้งใจเป้าหมายของตัวเองแล้ว ถามกับพระเจ้า แต่เราไม่สามารถรับรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าได้ครับ และก็ข้อที่4นะครับ ว่าคนไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าท่านทั้งหลายรู้ว่าการเป็นมิตร กับโลกนั้นคือการเป็นศัตรูกับพระเจ้าไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นโลกใครก็ตามที่ต้องการเป็นมิตรกับโลกก็ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้า ในที่นี้ คนไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า ก็ภาษากรีกนะครับแปลตรงตัวว่าคนล่วงประเวณีนะครับ ในพันธสัญญาเก่า คนที่ล่วงประเวณีเป็นคนที่บอกว่า เชื่อพระเจ้าแต่รับใช้เทพเจ้าแห่งอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรืองด้วย คนอิสราเอลรับใช้พระเจ้า และรับใช้เทพเจ้าแห่งอุดมสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรืองพร้อมกัน พูดอีกที่หนึ่งอย่างชัดเจนนะครับ พวกเขารับใช้พระเจ้าเพื่ออุดมสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรือง ในพระคัมภีร์ เราไม่สามารถบอกว่าเราไม่สามารถรับใช้ทั้งพระเจ้ากับทรัพย์สมบัติพร้อมกันไม่ได้ครับ ดังนั้นชีวิตที่ติดตามความปรารถนาของตัวเอง ที่มีต่อโลกนี้ สุดท้ายนี้จะเป็นยังไงจะเป็นมิตรกับโลกนี้ และเป็นศัตรูกับพระเจ้า แล้วก็ผู้เขียนยากอบถามสองคำถามต่อไปนะครับข้อที่5นะครับ ท่านคิดว่าเป็นสิ่งไร้สาระหรือที่พระคัมภีร์กล่าวว่าพระวิญญาณที่พระเจ้าให้สถิตกับเรานั้นทรงหวงแหนอย่างยิ่งนะครับ พระวิญญาณทรงหวงแหน เป็นเวอร์ชันอื่นนะครับ ก็เขียนว่าพระวิญญาณทรงหึงหวงนะครับ แม้ว่าพระเจ้าทรงรักเราอย่างมากแต่ เพราะ เรารักสิ่งอื่นมากกว่าพระเจ้า พระวิญญาณทรงหึงหวงนะครับ เมื่อเรามีความปรารถนาของตัวเองเต็มไปด้วย ก็พระวิญญาณทรงหึงหวงครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นสถิตอยู่ในเรา และไม่ทรงปล่อยให้เราดำเนินชีวิตตาม ความปรารถนาชั่ว และทรงช่วยให้เราตระหนัก และมีอะไรไม่สบายใจด้วยนะครับ และก็ข้อที่6นะครับแต่พระองค์ก็ประทานพระคุณมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่า พระเจ้าทรงต่อสู้คนที่ยิงจองหองแต่ประทานพระคุณแก่คนที่ทอมใจนะครับ คนที่เย่อหยิ่งก็เป็นคนที่ติดตามความปรารถนาชั่ว แม้ว่าคนเหล่านั้นอธิษฐาน แต่พระเจ้าทรงไม่ให้คำตอบ ถ้าอย่างนั้นคนที่ถ่อมตัวลงเป็นคนที่ทำให้พระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ในชีวิตของตัวเอง และเป็นคนที่เชื่อฟังในการทรงนำมาจากพระเจ้าด้วย เมื่อเราดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อ นาน มีสิ่งที่เข้าใจผิดกันบ่อยๆคือ เราพยายามจะตั้งใจดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อด้วยตัวเอง เมื่อเราตั้งใจที่จะดำเนินชีวิต ตัวเองจะเป็นเจ้านายของตัวเอง และจะขอตามปรารถนาของตัวเองด้วย แต่นี่เป็นสิ่งที่ ต้องระมัดระวัง ครับ การดำเนินชีวิตเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่การดำเนินชีวิตตามความปรารถนาของตัวเอง แต่เป็นการขอ ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า และดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์นะครับ ดังนั้นก็ ต่อไปนะครับก็ บอกว่า ข้อที่7นะครับเพราะฉะนั้นพวกท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้าจงต่อสู้กับมันแล้วมันจะหนีท่านไป บอกว่า จงนอบน้อมต่อพระเจ้า การนอบน้อมต่อพระเจ้าไม่ใช่การดำเนินชีวิตตามความคิดและความโลภของตัวเอง แต่การดำเนินชีวิตที่ ทำให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิตตัวเอง และติดตามพระเจ้าของพระเจ้าไป นี่เป็นชีวิตของการนอบน้อมต่อพระเจ้า ถ้าอย่างนั้นเราสามารถต่อสู้กับมันโดยอัตโนมัติได้ และสามารถพ้นจากมันได้ด้วย ยิ่งกว่านั้นไม่ได้ดำเนินชีวิตตามปรารถนาของตัวเอง เมื่อเรามีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้ นอบน้อมต่อพระเจ้าแล้วนะครับ เราไปข้อที่เป็นนะครับพวกท่านจงเข้าใกล้พระเจ้าแล้ว พระองค์จะเสด็จเข้ามาใกล้ท่าน พวกคนบาปเอ๋ยจงชำระมือให้สะอาดคนสองใจจงชำระให้บริสุทธิ์นะครับ บอกว่า จงเข้าใกล้พระเจ้า การเข้าใกล้พระเจ้านั้นเป็นการชำระมือให้สะอาด และเป็นการชำระใจให้บริสุทธิ์ แล้วก็ข้อที่9นะครับการเป็นทุกข์โศกเศร้าและร้องไห้หมายถึงว่าเป็นการกลับใจใหม่นะครับ การกลับใจใหม่แสดงว่า ตัวเองตระหนักความปรารถนาชั่วที่มีต่อโลกนี้แล้ว โศกเศร้า และร้องไห้ ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงจะเสด็จเข้ามาใกล้เรา เมื่อเราถ่อมตัวลงอย่างนี้ ข้อที่10ก็บอกว่า พระเจ้าจะทรงยกชูเรานะครับ ถ้าอย่างนั้น คนที่ติดตามความปรารถนาชั่วจะเป็นอย่างไรนะครับ ข้อที่11ก็กล่าวข้อที่11บอกว่ากล่าวร้ายกันและกัน การกล่าวร้ายพี่น้องนั้น แสดงว่าเป็นการที่ จะนั่งพระบัลลังก์ของพระเจ้าที่เป็นผู้พิพากษา การกล่าวร้ายพี่น้องนะครับก็เป็นการกล่าวร้ายธรรมบัญญัติและตัดสินธรรมบัญญัติ เพราะว่าแกนแท้ของธรรมบัญญัติสองอย่างก็เป็นความรักที่มีต่อพระเจ้า และความรักที่มีต่อเพื่อนบ้าน แต่การกล่าวร้าย พี่น้องฝ่าฝืน ความรักที่มีต่อเพื่อนบ้านแล้ว ดังนั้นข้อที่12นะครับท่านเป็นใครถึงได้ตัดสินเพื่อนบ้านของท่าน ตักเตือนอย่างเข้มงวดนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ขอให้ ทอดทิ้งการทะเลาะวิวาทกันเพราะความปรารถนาของตัวเอง แต่จงดำเนินชีวิตด้วยการนอบน้อมต่อพระเจ้าและใกล้พระเจ้าด้วยนะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงประทานพระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ ขอให้เราตระหนักความปรารถนาของชั่วที่ซ่อนอยู่ในใจของตัวเองแล้วขอให้เรา ไกลหาไกลชิดกับพระเจ้าโดยการกลับใจใหม่ต่อหน้าพระเจ้าด้วย และก็ขอให้เราสามารถดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อด้วยความปิติยินดีด้วยอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน